พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ ZAFIRA เกมมือถือแนว Idle RPG งานโคตรดีจากค่ายดัง EROLABS อีกเช่นเคย ในเกมนี้ดูเหมือนว่าเขาจะใช้ AI ช่วยวาดนะ แต่ก็โอเคอะแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลกันละกันแต่ถามว่างานดีไหม ก็อย่างที่เห็นครับว่าคือลือเอามากๆ ส่วนวิธีการเล่นหลักๆ ก็เหมือนเกมแนวเดียวกันแหละครับ ไม่แตกต่างกัน เดี๋ยวพาไปดูเลยกันละกันครับ อันดับแรกการต่อสู้อยู่ด้านล่าง เข้ามาแล้วก็รับรางวัลไอดอลก่อนครับ เขาจะผลิตให้เราสูงที่สุด 12 ชั่วโมงนะครับ ส่วนการเร่งความเร็วก็มีอยู่ด้านซ้ายนะครับ อันนี้ก็กดปุ๊บเร่งความเร็วไปเลย 2 ชั่วโมงแบบฟรีๆ ก่อนจะต่อสู้ก็ต้องจัดทีมก่อน ซึ่งเกมนี้จัดได้ 5 คนนะครับ แล้วก็จะจัด formation ได้ด้วยนะครับ ก็คือไม่ได้มี formation เดียว ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการเล่นของท่านผู้ชมอ่ะ ยิ่งเล่นไปไกลก็จะมี formation ที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ต้องดูด้วยใครเป็นสาย tank DPS อะไรเงี้ยก็เอาไว้ยืนหน้าเนาะ พวกนักเวทพวกสาย heal ก็ไว้ยืนหลังอะไรแบบนี้ ส่วนโบนัสการจัดทีมก็มีไปดูที่ด้านซ้ายบนได้ เกมนี้จะแบ่งเป็น 5 ธาตุพื้นฐานเหมือนกับเกมอื่นๆ นั่นแหละครับ แล้วก็เวลาเราใส่ตัวละคร 2 ตัวเป็นต้นไปก็จะได้รับพลังโจมตีแล้วก็เลือดมากขึ้น แต่เขาจะแบ่งตามธาตุครับ อย่างเช่นอันนี้ผมใส่ธาตุไฟกับธาตุดินกันละกันเนาะ มันจะไม่สามารถทำให้ธาตุน้ำโจมตีแรงขึ้นได้นะครับ และถ้าเกิดว่าเราใส่ครบ 5 ตัวเนี่ย buff ที่ได้ก็จะไม่เหมือนกันด้วย ถ้าธาตุไฟจะบวก cri ถ้าเกิดว่าธาตุไม้หรือดินเนี่ยจะบวกเรื่องความแม่นละมั้งพอดีตัวอักษรมันเขียนไม่ครบอ่ะสองอันนี้น่าจะเหมือนกันนะ หรือไม่ก็แตกต่างกันเล็กน้อย ส่วนธาตุแสงเนี่ยจะโดนโจมตีเบาลงธาตุมืดจะโจมตี ส่วนธาตุมืดจะโจมตีได้แรงขึ้น โอเค ทีนี้มาดูการต่อสู้กันบ้างครับ คือเกมนี้จะเป็น turn-based เลย มี 3 skill ครับ โจมตีธรรมดาใช้ skill แล้วก็ ultimate แต่ว่ามันต้องเก็บเกจก่อนอะไรอย่างงี้นะครับ เลือกเป้าหมายไม่ได้นะ ก็คือเรากดปุ๊บ มันก็จะโจมตีให้เองอะไรให้เองนะครับ แต่ถ้าเกิดขี้เกียจเล่นก็ไม่เป็นไรครับ ด้านขวาบนมีคูณ 2 ได้ แต่คูณ 4 นี่ยังไม่ได้ครับ ต้องเป็น VIP ขั้น 5 ก่อน แล้วก็มี auto นะครับ ก็จะได้ไม่ต้องเล่นเอง ปล่อย bot กันไปชิวๆนะครับ ส่วนเรื่องของกราฟิกก็อย่างที่เห็นเกมนี้เขาจะใช้สไตล์ chibi ตัวเล็กๆนะครับ เวลาที่มี skill ultimate ก็จะมี cutscene เด้งออกมา แต่ว่ามันเร็วมากจนมองไม่ทันเลยอะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปปิดคูณ2อ่ะการต่อสู้มันก็จะเชื่องช้าเอาแบบมาก ๆ เลยอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบแล้วกันส่วนตัวผมอ่ะไม่ดูก็ได้ครับ cutscene เดี๋ยวไปดูแบบเต็มๆที่หน้าตัวละครเอาจะดีกว่าอะไรเงี้ยเออแล้วเกมเนี้ยมันดีอีกอย่างหนึ่งตรงที่ท่านผู้ชมไม่ต้องดูแอนิเมชันการต่อสู้ก็ได้นะท่านผู้ชมกดตัวเนี้ยด้านขวาตรงเนี้ยมันจะออกไปที่หน้าล็อบบี้แล้วท่านผู้ชมก็ไปทำอย่างอื่นได้เลยไปลงคอนเทนต์อื่นหรือว่าไปเปิดกาชาปองอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้ แล้วพอตัวละครของเราสู้จบเขาก็จะสรุปขึ้นมาแบบนี้เลยครับ ถ้าเกิดว่าเรากด next เนี่ยตัวละครเราก็จะทำการต่อสู้ด่านต่อไปให้เลยทันที พอผ่านด่านไปเยอะๆ อย่าลืมรับรางวัลตรงนี้ด้วยนะ มันจะเป็นตั๋วเอาไว้เปิดกาชาปองนะครับผม ส่วนระบบเสริมอื่นๆในหน้าจอนี้ก็จะมี Expedition หรือว่าส่งคนไปหาของนั่นเองนะครับผม ซึ่งเขาจะมีบอกอยู่ตรงกลางหน้าจอนะครับว่าต้องส่งตัวอะไรไปนะครับ อันนี้เขาบอกว่าให้ใช้ธาตุที่เป็น life นะครับหรือว่าธาตุดินธาตุไม้นั่นแหละ3คนนะครับจะได้รับรางวัล 2 เท่า ก็แค่นี้แหละครับก็กดส่งไปได้เลย แล้วเราก็รอเวลาให้เขากลับมาเพื่อรับรางวัลเท่านั้นเองครับถ้าเกิดมีตัวเยอะๆก็มาส่งให้มันครบทุกรายการไปเลย ส่วนการต่อสู้อื่นๆจะอยู่ที่ Instant นะครับ ใน Instant จะมี 2 อันก็คือเป็นกิจกรรมที่มาตามช่วงเวลานะครับ อันนี้ถ้าเกิดเพิ่งมาเล่นอาจจะสู้ไม่ไหวไม่เป็นไรครับ ก็ค่อยๆเล่นค่อยๆสู้กันไปในกิจกรรมถัดๆไปก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีอีกอันนึงคือ Daily Event อันนี้จะเป็นพวก dungeon ประจำวันนั่นเองลงแล้วก็จะได้เงินได้ EXP ได้อุปกรณ์อะไรเงี้ย แนะนำว่ามีเท่าไหร่ก็ใส่ให้หมดลงให้หมด โดยเฉพาะอันที่ 4 คือเกมเนี้ยมันจะเหมือนเกมที่แล้วและไม่ค่อยเหมือนเกมส่วนใหญ่ ตรงที่ว่าเราจะต้องเอาพวกไอเทมประจำธาตุไปทำการปลด limiter ตัวละครนะครับ ถ้าเป็นเกมอื่นเขาจะไต่หอคอยใช่ไหมแต่เกมนี้ไม่ใช่ครับ จะเป็น dungeon ฟาร์มหาของอัปเกรดตัวละครโดยเฉพาะเลย ส่วนการต่อสู้อื่นๆท่านผู้ชมต้องกลับมาที่ Main City ก่อนนะครับ มันก็มีหลายอันนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เลยครับ arena เข้ามาแล้วก็ไปจัดทีมป้องกันก่อนอยู่ด้านล่างนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยอันดับอาจจะตกก็ได้เวลาที่ท่านผู้ชมเปลี่ยนตัวละครเล่น ส่วนการท้าสู้นะครับ เราดูอันดับก่อนนะครับ ว่าศัตรูเนี่ยอยู่อันดับไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสู้กับคนนี้ดูกันละกันนะครับ และก่อนจะต่อสู้เขาเพิ่งเฉลยว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาจัดทีมแบบไหนมาครับ จังหวะนี้เราก็อาจจะเอาตัวละครที่ชนะทางมายืนข่มเขาก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ละกันนะ ผมลุยเลยก็แล้วกันเพราะว่าศัตรูเลเวลต่ำกว่าผมค่อนข้างเยอะ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ เป็นไงโจมตีทีเดียวตายกันไปเลยครับ ยังไม่ทันได้ใช้ skill เลย กิจกรรมต่อมาไต่หอคอยนะครับ อันนี้ก็คือเอาไว้ตามหาตัวละครตามธาตุต่างๆนั่นเองครับ มันก็มีหลายหอคอยที่มันจะมาตามช่วงเวลาครับ และแต่วันกันไป อย่างเช่น ถ้าเกิดเราลงหอคอยน้ำแข็ง เราก็จะได้รับไอเทมที่เอาไว้ใช้ในการเรียกตัวละครน้ำแข็งออกมานั่นเองครับ แต่ต้องสะสมให้ครบ 60 ก่อนนะ อารมณ์ประมาณเปิดกระชับปองนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดเป็นหอคอยที่ไม่มีธาตุนะครับ มันจะได้รับไอเทมสำหรับการเร่งความเร็ว กดปุ๊บก็จะได้รับ EXP ไปเลย 2 ชั่วโมง ส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งคือเขาวงกตกิจกรรมนี้จะเป็นลักษณะของการลง dungeon นะครับ ก่อนหน้านี้ผมลงมาที่ช่องเนี่ยมีการต่อสู้เกิดขึ้น แต่ว่ามันไม่ได้ของอะไรนะ มันจะไปได้ของในช่องถัดไปเห็นไหมเอาลงประมาณแนว roguelite เลย คือเราต้องเลือกว่าเราอยากจะได้อะไรเป็นพิเศษ เดี๋ยวผมเอานี้ก็แล้วกันครับ เพิ่มพลังโจมตีกายภาพ 25% ครับผม และ buff ที่เราได้เมื่อกี้มีผลแค่ในกิจกรรมนี้เท่านั้นนะครับแล้วทางเดินต่อไปเจอเป็นศัตรูครับ ก็เข้าไปท้าไฟได้เลยครับ ซึ่งการต่อสู้ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากด้านนอกนะครับ ยกเว้นเลือดที่มันลดแล้วลดเลย เพราะฉะนั้นหาคนที่ฮิวได้อะไรได้มาก็จะดีนะครับ
太陽の力よ。
หรือไม่ก็เข้ามาที่นี่ก็ได้ครับ บ่อน้ำพุนะครับ มันจะมีการเติมเลือดให้เราแบบ 30% ท่านผู้ชมก็เล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ จนกว่าจะปราบบอสประจำด่านได้นั่นเองครับ ส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ Exo Beast กิจกรรมนี้ก็คือการต่อสู้กับบอสโลกนั่นเองนะครับบอสค่อนข้างเก่งเลยนะ เราเอามันไม่ลงหรอก แต่ก็คือพยายามทำ damage ให้ได้สูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เพื่อรับรางวัลรายวันด้วยกันแล้วกันเนาะ เอาล่ะคราวนี้เรามาเปิดกาชาปองกันบ้างดีกว่าที่คำสั่ง wish นะครับ แนะนำเปิดตู้นี้ก่อนเลย เพราะว่าเปิด 50 รอบเนี่ยเราจะได้รับตัวละครระดับ rare แน่นอนก็คือ SSR นะครับผม งั้นเปิดเลยแล้วกันครับ bye ผมมี 20 ตัวเท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวถ้าเกิดหามาเพิ่มได้เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูอีกนะครับผม อันนี้ก็จะมีการร่ายอาคมครับ ลุ้นกันครับว่าจะได้ของดีบ้างไหม อันนี้คือมีเป็นเงาลางๆมาให้ดูก่อนเลยครับ แต่ก็ไม่การันตีว่าจะได้แบบนั้นเสมอไปนะ มันต้องดูตรงนี้ครับ <laughs> มันต้องดูตรงนี้มีสีทองอยู่ใบหนึ่งแบบนี้ก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราใช้คำสั่ง auto flip เลยกันค่อยๆเปิดทีละใบสีทองมา คนนี้ SR เฉยๆอย่างเศร้าเลยนึกว่า SSR ส่วนคนที่เหลือก็คือผมมีแล้วหรือไม่ก็ไม่ใช่ตัว rare ครับก็เลยไม่มาแนะนำตัวแม่น่าเสียดายครับไม่เป็นไรอีกรอบหนึ่งครับผมรอบนี้ได้ SSR แน่นอนครับ skip ตรงนี้ไปเลยแล้วกันเนาะมันไม่มีนัยยะอะไร รอบนี้มีสีทองอีก2ใบอ่ะแต่ว่ามันไม่ใช่ SSR ไงอ่ะเดี๋ยวรอลุ้นเผื่อมันจะเด้งเป็น SSR แล้วดันซ้ำด้วยนะโอ้โหคือแบบ เค็มอ่ะเค็มมาก เอาแล้วตู้เมื่อกี้ก็ดันหายไปเลยหรือว่าผมได้ SSR ไปก่อนหน้านี้แล้ววะมันแบบรวมๆกันไง50ใบมี1ใบอะไรอย่างงี้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอ้โหเศร้าเลยแล้ว2ตู้ที่เหลือก็เปิดตู้นี้กันละกันนะมีตั๋วไม่มีตั๋วไม่เป็นไรมันสามารถใช้เพชรแลกได้ครับมันก็เอาเลยกันละกันคราวนี้สีทองมาอีก1ใบครับลุ้นๆกันครับเป็น SSR หรือเปล่าเอ่ยอ้าวมีเปิดตัว ยังคง SR เหมือนเดิมครับแต่ไม่เป็นไรน้องคนนี้สวยให้อภัย ทีนี้เดี๋ยวเปิดด้วยเพชรไปเลยก็แล้วกันนะครับผมมาดูซิจะได้ใครเพิ่มบ้างไหมโอ้โห ไม่มีสีทองเลยครับไม่มีแม้แต่คนเดียวส่วนคนนี้ก็เพิ่งมีไงก็เลยมาแนะนำตัวครับโอเคไม่ว่ากันงั้นจัดรอบสุดท้ายของเราดูซิมีสีทอง1ใบครับผมยังไม่มีด้วยอ้าวคนนี้ SSR ของแท้มาแล้วกว่าจะได้ SSR แต่ละใบ แล้วก็ไม่ได้ตัวที่เราอวยด้วยนะอ่ะไม่เป็นไรครับได้แค่ไหนแค่นั้น ส่วนเพชรฟรีผมแนะนำครับว่าให้มาที่ Main City แล้วมาที่ตรงเนี้ย Champion Leaderboard อ่ะมันจะเป็นรางวัลของเซิร์ฟเวอร์ครับถ้าคนนั้นคนนี้ตะลุย dungeon ไปถึงตามที่กำหนดค่าพลังถึงตามที่กำหนดอะไรเงี้ยมันก็จะมีการแจกเพชรโดยเฉพาะเซิร์ฟที่เปิดมานานแล้วนะจะรับเพชรได้แบบอื้อซ่าเลยล่ะ ส่วนตั๋วเยอะๆเนี่ยมันจะได้จากกิจกรรม7วันนะครับก็คือมันจะมีภารกิจให้เราทำใช่ไหมล่ะนั่นแหละมันก็จะได้ตั๋วมาค่อนข้างเยอะจากการทำกิจกรรมรายวันนะครับแล้วก็มันจะมีแจกทุกวันด้วยนะเนี่ยไอ้30วันเนี่ยข้างๆกันเลยเนี่ยเขาจะแจกวันละ10ใบยาวๆไปเลย30วันครับ ทีนี้ก็มาอัปเกรดที่คำสั่งฮีโร่นะครับเมื่อเราคลิกที่ฮีโร่แล้วมันยังไม่เข้าไปนะให้ดูด้านขวาต่อครับไปที่ฮีโร่อีกครั้งนึง เสร็จแล้วก็เลือกได้เลยว่าจะอัปเกรดใครเดี๋ยวอัปเกรดน้องคนนี้กันละกันที่เป็น SSR เนาะมาถึงก็กด Equip All ติดตั้งอุปกรณ์ที่มีก่อนได้เลยนะครับถ้ามันมีมันก็ติดตั้งให้เนาะแล้วก็ Level Up ตรงนี้ครับกดค้างไว้ได้เลยนะครับเมื่อถึงเพดานเลเวลปั๊บเขาก็จะให้เราปลด limiter ก่อนก็กดที่เดิมนั่นแหละคราวนี้ก็จะใช้ไอเทม3อย่างเดิมทีใช้แค่2อย่างไงแล้วก็อันเนี้ยมันได้จากพวกคอนเทนต์กิจกรรมประจำวันนั่นแหละเนาะโอเคก็กดอัปเกรดไปได้เลยครับเราจะได้อัปเกรดได้มากกว่าเลเวล20ส่วนการติดตั้งอุปกรณ์ให้ตัวละครก็ Equip All ได้เลยแค่นี้แหละจบนะครับถ้าจะไม่ใช้แล้วก็ถอดแค่นี้ง่ายๆนะครับส่วนตัวไหนที่เราคิดว่าเราไม่ได้ใช้แล้วก็ใช้คำสั่ง reset ได้จะเสีย50เพชรในการ reset ครับ ส่วนการเพิ่มดาวก็อยู่ด้านขวาล่างเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเรามีตัว3และเกมนี้มันใช้ตัวเยอะด้วยครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดได้ rank ต่ำๆมาก็อย่าเพิ่งเอาไปทำอะไรเนาะพยายามผสมขึ้นมาเรื่อยๆครับจะได้เอามาเป็นวัตถุดิบให้ตัวที่เราเล่นและถ้าเกิดขี้เกียจคิดมากก็ดูด้านขวาล่างได้มันมี Star Up All อยู่ครับกดปั๊บมันจะสรุปมาให้เลยว่าตอนนี้เราสามารถที่จะอัปเกรดใครได้บ้างนะครับผม นอกจากตัวละครหลักแล้วนะครับ มันจะมีอีกอันนึงอยู่ตรงนี้ด้วย อันเนี้ยมันเอาไว้ใช้ในการย่อยตัวละครนั่นเองครับ กด Auto Select ไปเลยก็ได้ครับ มันก็จะเลือกตัวละครทั้งหมด 10 ตัวแล้วก็ย่อยให้ เราก็จะได้รับไอเทมกลับคืนมาเป็นเหรียญหน้าตาแบบนี้ ส่วนแต้มเมื่อกี้นะครับให้ท่านผู้ชมกลับมาที่เมืองหลักก่อนนะครับ แล้วก็ดูที่ด้านซ้ายล่างจะเจอคำสั่ง Shopping Street แล้วก็ดูด้านล่างครับ มันจะมีอันนึงก็คือนี่ไงนี่ไงอันรองสุดท้ายเลยครับผม แต้มที่เราได้เมื่อกี้ครับเอามาแลกเป็นตัวละคร หรือว่าเอามาแลกเป็นเศษก็ได้ สะสมครบ 60 ก็สามารถเรียกเป็นตัวละครได้ สมมุติก็แล้วกันเราได้ไอเทมครบแล้วเราจะไปเรียกที่ไหนใช่ไหมอ่ะกลับไปที่ฮีโร่นะครับ แล้วก็ให้ไปที่กระเป๋า นี่ไงผมมีพอดีเลยนะครับ เกิน 60 อันก็สามารถสุ่มเรียกตัวละครได้อะลองดูได้ใคร หน้าตาคุ้นๆแฮะ ส่วนการอัปเกรดอื่นๆเนี่ยท่านผู้ชมต้องมาที่เมืองหลักก่อนครับ แล้วก็สไลด์มาด้านขวาสุดจะเจอผลึกอันนี้ อันนี้มันก็คือระบบดึงเลเวลนั่นเองนะครับเขาจะดูว่า 5 คนในตี้เราอะใครเลเวลต่ำที่สุดนะครับเขาก็จะเอาคนนั้นอะมาเป็นฐาน ทีนี้เราก็เลือกตัวละครอื่นได้เลยที่เราคิดว่าเราอยากจะเล่น แต่เราขี้เกียจอัปเกรดอะครับ ถ้าเกิดเราเลือกมาเสร็จปั๊บตัวละครก็จะมีเลเวลเท่ากับฐานพอดีเป๊ะเลยครับ ประหยัดทรัพยากรในการอัปเกรดไปได้เยอะ ส่วนระบบเพื่อนและกิลด์เกมนี้ก็มีนะครับท่านผู้ชมต้องดูที่ด้านขวาบนอ่ะมันจะมีเมนูซ่อนอยู่เห็นป่ะนั่นแหละเพื่อนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับก็แนะนำว่าให้หา add กันไว้เนาะเพราะว่าเราจะได้ส่งหัวใจหากันได้ไง จะได้เอาไปเปิดกระชับปองกัน ส่วนกิลด์ท่านผู้ชมต้องมาที่ main city ก่อนครับแล้วก็จะเจอเมนูกิลด์อยู่ตรงนี้เลยกิลด์เนี่ยพูดตรงๆว่ายังไม่ค่อยมีอะไรพิสดารนะครับยกเว้นเรื่องของการเข้าร่วมกิจกรรมประจำวันเห็นไหมมีอยู่ 2 อันยังไม่แปลภาษาเลยด้วย อันนี้ก็คือตีบอสกิลด์นั่นแหละนะครับมันมีหลายตัวด้วยก็พยายามรุมตีให้ตายเป็นตัวๆไปจะดีกว่า ส่วนอีกอันหนึงจะเป็นสงครามกิลด์แย่งชิงพื้นที่ครับแต่ว่ากิลด์ต้องเลเวล2ก่อนนะครับแล้วก็มันไม่ได้มาตลอดเวลามันจะมีช่วงเวลาของมันอยู่นะครับเอาเป็นว่าใครเล่นจริงจังก็อย่าลืมมาเข้าร่วมด้วยกันแล้วกัน ส่วนคนที่จะออกจากกิลด์ก็ให้กลับมาที่ล็อบบี้ก่อนครับแล้วดูด้านซ้ายบนอ่ะจะมีคำสั่ง manage อยู่ก็สามารถออกจากกิลด์ได้ครับผม แต่ว่าจะติดโทษ 1 ชั่วโมงนะจะเข้าร่วมกิลด์อื่นไม่ได้ภายในเวลา 1 ชั่วโมง ส่วนฉากลับนะครับท่านผู้ชมจะต้องเอาของขวัญมาให้สาวๆในระบบตรงนี้นะครับที่เป็นรูปหัวใจนะครับผมก็เลือกได้เลยว่าเราอยากจะสานสัมพันธ์กับใครก่อน และการให้ของขวัญเนี่ยมันไม่ได้ให้ได้ตลอดนะครับมันจะมี cooldown อยู่นะก็ให้ไปเรื่อยๆเลยนะครับพอหัวใจขึ้นเนี่ยก็จะได้รับความสามารถเพิ่มเติมด้วยนะครับส่วนฉากลับจะอยู่ด้านขวาบนนะ อันนี้ไปดูกันเอง ส่วนคนที่อยากดูเนื้อเรื่องย้อนหลังก็มีนะครับ อันนี้คือจีบสาวใช่ป่ะอยู่ในเมนูฮีโร่แต่ถ้าเกิดว่าเข้าไปที่ main อ่ะก็จะมีฉากที่เราเห็นในเนื้อเรื่องเผื่ออยากจะดูซ้ำหลักๆของเกมนี้ก็จะมีราวๆนี้นะครับ งั้นก่อนจากลากันไปเราไปดู setting กันบ้างดีกว่านะครับ ก็ถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยนคนที่ยืนด้านหลังก็คือกดตัวนี้นี่ แล้วก็ด้านล่างครับเห็นไหมเปลี่ยนได้ 3 คนเลยนะ อันนี้คือคนแรกใช่ไหมครับกดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เลือกได้เลยว่าจะเอาใครมาโชว์บ้างนะครับ เลือกได้ 3 คนเนาะทีนี้พอเราเลือกตัวละครมาแล้วเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ ว่าจะให้เขายืนตรงไหนอะไรยังไง อันนี้ก็ลองปรับดูกันละกันนะ ส่วนการตั้งค่าอื่นๆจะอยู่ด้านซ้ายบน แต่ว่ามันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่อ่ะ อย่างภาษาก็ยังไม่มีภาษาไทยไง มีอังกฤษกับจีนอะไรเงี้ยเนาะ ส่วน System ก็จะมีพวกเรื่องของการล็อกอินใครไม่ได้ล็อกอินเข้ามาเงี้ยก็อย่าลืมมา link Account ล็อกอินให้เรียบร้อย ID จะได้ไม่หายเนาะ ส่วนใครที่มี item code ก็มาที่ promo code ได้เลยนะครับ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้กันละกันเนาะ ไว้เจอกันใหม่เกมต่อไปครับ